ทักทายมนมิสายครับผมวันนี้ก็ทำแจ่ว นะเพิ่งทำครั้งแรกก็ว่าได้นะครับสูตรอีสานเนาะ แต่โขกนั้นไม่ค่อยละเอียดนะครับผมมันต้องได้ปั่นเอานะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะอะไรนะฮะ ไอ้พูดยากจัง นะแจ่วขมแจ่วขมตัวนี้นะครับใส่ดีวัวนะครับผม นะฮะ น่าจะใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยก็ได้เดี๋ยวลองดูนะฮะ อันนี้ก็น่าจะใส่อยู่นะฮะน้ำปลาร้าเราก็มีอยู่แล้วนะครับแบบนี้เนาะ น้ำปลาร้านะครับผมมีแล้วมีสองอย่างด้วยซ้ำไปนะฮะ มีแบบนี้ด้วยซ้ำไปนะฮะนี่ฮะ มีแบบนี้นะ นะครับผมมีอันนี้อีกอันหนึ่งนะฮะ นะ นะครับผม แซ่บเวอร์แซ่บดีว่างั้น อะไรอีกอ่ะคราวนี้ก็มีไส้นะครับผม ไส้หมูนะฮะ อันนี้ก็เป็นแจ่วมะนาวเนาะ นี่เพื่อที่กับหมูตัวนี้หรือว่ากินขมบ้างก็ได้ฮะ อันนี้เป็นนี่ฮะคะน้ามันหรือเปล่าสามสิบกีบอะไรแต่เขาฟอกมาแล้วเนาะ นะแล้วก็มีข้าวเหนียวนะครับผมแค่นี้แหละวันนี้ไม่ได้ ทำอะไรนะฮะ อยากกินอะไรที่ง่ายๆครับผม นะอันนี้เราก็มีข้าวเหนียวแล้วโหร้อนๆเลยนะฮะข้าวเหนียวนะครับผม กินกับนี่แหละแจ่วนี้แจ่วส้ม นี่แจ่วแจ่วดีงัวเอ๊ะดีงัวอยู่ไหนแล้วเดี๋ยวแวบหนึ่งนะครับผม นะฮะเป็นแบบนี้เนาะ fish sauce นะฮะมันก็คงเป็นแบบ แต่ออกขมมากกว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่อันนี้นะสามดอน นะฮะสามดอนเก้าสิบเก้าก็คือตีไปสี่ดอนนะฮะดอนหนึ่งก็ประมาณสามสิบ สามสิบสองนะครับผมพริกแห้งแล้วก็มีตะเกียบ นะครับผมเดี๋ยวก็มากินด้วยกันนะครับง่ายๆเลยวันนี้นะ ไม่ต้องอะไรมากนะครับผมกินกับข้าวเหนียวนะฮะ อย่างที่พูดนะครับผมเนี่ยมีไส้ตันเออไม่ใช่ไส้ใหญ่นะฮะ แล้วก็มีอ่า คะน้าแบบนี้นะ กินแบบนี้แล้วคงจะง่ายๆนะอันนี้ขมหน่อยเดี๋ยวจะเอาน้ำปลาร้าใส่ทั้งสองอย่างนะ นี้ใส่ที่ว่าดีงัวตะกี้นะครับผมเห็นไหมดีวัว นะดีวัวนะครับผม นะเราก็จะลองกินนะอันนี้พูดตรงๆว่าทำครั้งแรกนะฮะ นะใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นนะฮะ เอาพริกอันนี้แหละมาตำตำตำนะฮะโขกโขกโขกแล้วก็มาใส่ เราใส่น้ำปลามาแล้วหน่อยฮะเดี๋ยวใส่ปลาแดกอีกนิดหนึ่งก็จบนะครับผมแค่นี้ก่อนนะครับ